แฟนหงส์เตรียมเฮลั่น สื่อดังคาด ลิเวอร์พูล แห่แชมป์พรีเมียร์ลีก หงส์แดง จ่อฉลองแชมป์ยิ่งใหญ่ สื่อคาดวันแห่โทฟี่สถานเมือง แฟนบอลทั่วโลกเตรียมเฮ เหล่าสาวก เดอะค็อป ทั่วโลกเตรียมตัวให้พร้อม เมื่อ หงส์แดง ลิเวอร์พูลจะฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้ที่จะการันตีคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยมีโอกาสสูงที่จะปิดจ็อบได้ทันทีหากไม่พลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับไก่เดือยทอง ทอตแนมฮอตสเปอร์ในถิ่นแอนฟิลด์วันอาทิตย์นี้ และล่าสุดเอ็กเพรสสื่อดังของอังกฤษได้รายงานข่าวที่จุดประกายความหวังให้กับแฟนบอล หงส์แดง ทั่วโลกโดยคาดการณ์ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่สโมสรลิเวอร์พูลจะจัดขบวนแห่ฉลองแชมป์อันยิ่งใหญ่ไปรอบเมืองในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ หรือเพียงหนึ่งวันหลังจากที่ทีมลงเล่นนัดสุดท้ายของฤดูกาลกับคริสตัลพาเลซในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมอย่างไรก็ตามทางสโมสรยังไม่ได้มีการประกาศกำหนดการอย่างเป็นทางการในเรื่องนี้แต่อย่างใด แต่เป็นที่เชื่อกันว่าหาก หงส์แดงคว้าแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่แฟนบอลลิเวอร์พูลนับล้านคนจะพร้อมใจกันออกมาเฉลิมฉลองกันอย่างมืดฟ้ามัวดินโดยอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่จะนำบรรดานักเตะฮีโร่ขึ้นรถบัสเปิดประทุนเคลื่อนขบวนไปรอบเมืองเพื่อร่วมฉลองแชมป์สมัยที่ ยี่สิบ อันแสนพิเศษนี้กับแฟนบอลที่รักและศรัทธาในทีมอย่างเหนียวแน่น การแห่แชมป์ครั้งนี้ถูกคาดหมายว่าจะมีความหมายพิเศษยิ่งกว่าครั้งไหนๆ เนื่องจากทั้งสโมสรและแฟนบอลต่างอัดอั้นกับการช่วยฉลองแชมป์ร่วมกันเมื่อปี สองพันยี่สิบ อันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้การฉลองต้องเป็นไปอย่างเงียบเหงา สำหรับสถานการณ์ล่าสุดในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก หงส์แดง ลิเวอร์พูลนำหน้าอาร์เซนอลทีมอันดับสองอยู่ถึง สิบสอง คะแนน โดยลงเล่นไปแล้ว สามสิบสี่ นัด ซึ่งน้อยกว่าอาร์เซนอลอยู่หนึ่งนัดนั่นหมายความว่าแชมป์สมัยที่ ยี่สิบ กำลังรอคอยการยืนยันอย่างเป็นทางการเท่านั้น แฟนบอล เดอะค็อป ทั่วโลกเตรียมตัวฉลองกันได้เลย